ยิ่งนานวันยิ่งเห็นทุกข์เริ่ม ให้อยากหมดภพชาติเร็วขึ้นนะก็ถูกแล้วนะก็ถูกแล้วนะ ถ้ายิ่งปฏิบัติไปก็จะยิ่งเห็นทุกข์นะครับเห็นทุกข์เนี่ยถูกต้องละมาถูกทางแล้วนะ อริยสัจสี่ก็คือการเห็นทุกข์เป็นอย่างแรกนะ ก็ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค <laughs> ก็ท่านก็ต้องดูความทุกข์ที่เกิดขึ้นนะเดี๋ยวมันจะเป็นสมุทัยเดี๋ยวมันจะเป็นนิโรธ และเดี๋ยวมันจะเป็นมรรคเองไง พวกที่บอกว่า เออพอเกิดทุกข์แล้วก็ให้ทำนั่นทำนี่พิจารณาโน่นนั่นนี่แล้วก็ให้เดินมรรคทั้งแปดอย่างเงี้ยคือแบบ พวกนี้มันแค่ทฤษฎี <laughs> พอมันไปเจอทุกของจริงอะคิดไม่ออกหรอกโอ้ยนั่งแบบหัวปั่นเลยนะโอ้ยที่เรียนมาจะทำยังไงดีมรรคแปดให้เดินแบบนั้นแบบนี้โออีลุงตุงนางหมดนะออกจากทุกข์ไม่ได้นะพวกนี้ที่เอาตำรามาเทียบนะไม่เจอของจริง <laughs> ของจริงนะโหดกว่าเยอะใช่ไหมท่านที่เจอความทุกข์ปฏิบัติแล้วเจอความทุกข์เนี่ยของแท้แน่นอนนะ ก็ต้องเจริญสติหรือดูลมหายใจนะ ให้ผ่านความทุกข์นั้นไปได้แล้วท่านจะวางเองเลยท่านจะเข้าใจเลยว่าอ๋อพอผ่านทุกข์ไปแล้วแล้วมันอืมเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะ มันจะเข้าใจนะด้วยการเจริญสติอย่างตั้งมั่นนะครับ สวัสดีครับช่วยอธิบายการทำงานของขันธ์ห้าอย่างไร ที่ไปทำให้เกิดภพชาติ เหมือนเมื่อวานจะจะตอบไปแล้วหรือเปล่า ตอบอีกก็ได้นะ <laughs> ก็ ถ้าเราเข้าไป อ่า อธิบายยังไงดีเนี่ย อ่าสมมติอันนี้เป็นขันธ์ห้านะอันนี้เป็นขันธ์ห้านะ อันเนี้ยคือขันธ์ห้านะแต่มันจะมีตัวหนึ่งอ่ะ ที่แยกออกมาจากขันธ์ห้าก็คือตัวสตินะตัวสติจะอยู่ตรงนี้นะถ้าท่านสังเกตนะมันจะอยู่ห่างๆแบบนี้แหละ ก็ตัวสติเนี่ยจะวิ่งเข้าไปหาหาขันธ์ห้านะก็ถ้าเป็นปุถุชนทั่วไปอ่ะจะวิ่งไปหารูปวิ่งไปหาเทวดาเอ่อเวทนาวิ่งไปหาสัญญาวิ่งไปหาสังขารนะแต่ส่วนวิญญาณเนี่ยมันจะรับรู้มันจะรับรู้รับรู้กับ กับตัวสตินะให้เราเห็นให้เราเห็นอีกสี่ตัวนี้นะ ก็เนี่ยแหละคือคือการเห็นขันธ์ห้านะถ้าเป็นปุถุชนทั่วไปปุ๊บเรามีอารมณ์โกรธปุ๊บตัวสติจะเข้าไปจับที่อารมณ์โกรธแล้วก็โกรธตามมันไปก็คือการขาดสติ ถ้าตัวสติหลุดเข้าไปใน ความคิดการปรุงแต่งภาพอดีตภาพอนาคตหรือว่าการปรุงแต่งในอนาคตข้างหน้าหรือว่าในอดีตอย่างเงี้ยมันก็จะไปจับเวทนาหรือว่าสังขารเนี่ยตัวเนี้ย ก็คือตัวเนี้ยทำให้เกิดนะเราเราเรามีความโกรธในตอนไหนมันก็จะบันทึกไปไว้ข้างหน้าเลยว่า ภพหน้าเราจะต้องมา มาเจอเหตุการณ์นี้อีกอีกครั้งแล้วเราก็จะโกรธอีกครั้งอะไรประมาณเนี้ยมันจะลบก็ต่อเมื่อจนกว่าเราจะไม่โกรธ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ แล้วถ้าในเหตุการณ์เนี้ยปัจจุบันเนี่ย เออเราไปปรุงแต่งเรื่องคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยปรุงแต่งเรื่องคนอื่นว่าเออจะต้องไปชอบไปเกลียดไปรักเขาอย่างเงี้ยโดยที่ไปเป็นไปเป็นสัญญากับสังขารสิ่งเนี้ยก็จะทำให้เราปรุงแต่งไปใน ก็จะเกิดภพชาติในภายภาคหน้าไง อันนี้ก็คือระดับปุถุชนนะแต่ถ้าเป็นระดับ ระดับพระโสดาบันแล้วก็พระสกิทาคามีเนี่ยสติอยู่ตรงนี้ เห็นเห็นนะเห็น เวทนาทำงานเห็นสัญญาทำงานเห็นสังขารทำงานก็จะเห็นกันอยู่แค่นี้ จ้องกันอยู่นะจ้องกันอยู่จ้องกันอยู่ แต่จะไม่ได้เป็นจะจะไม่ไปปรุงแต่งกับความคิดไม่ได้ปรุงแต่งแต่งเรื่องในอดีต ไม่ได้ปรุงแต่งกับอารมณ์ความรู้สึกใดทั้งสิ้นก็เป็นผู้ดูเฉยๆไงเนี่ยพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีก็เลยปิดอบายภูมิได้เพราะว่า เห็นภพชาติเกิดขึ้นแต่ไม่เข้าไปแตะกับมัน เนี่ยแหละ ก็นี่แหละนะคือระดับของพระอริยะขั้นต้นนะ ส่วนพระ โสดาบันเออส่วนพระ อนาคามีกับพระอรหันต์เนี่ยก็คือตัวสติก็อยู่อย่างนี้แหละ แต่ท่านมีสติตั้งมั่นไง มีสติตั้งมั่นจนอยู่เหนือขันธ์ห้าทั้งปวง อยู่เหนือขันธ์ห้านะพอสังขารจะปรุงแต่ง พอวิญญาณเอ่อพอพอเอ่อสัญญาจะทำงานให้ไปรู้อดีต สมาธิตัวเนี้ยตั้งมั่นขึ้นมาตลอดทำให้สองตัวเนี้ยมันไม่เกิด สองตัวเนี้ยมันไม่เกิดแต่เวทนาที่ขึ้นมาเนี่ย เวทนาที่เกิดขึ้น ท่านก็เห็นเหมือนกันนะท่านก็เห็นเหมือนกันแต่จะไม่ไปจะไม่ไปเป็นมัน เวทนาก็จะเป็นตัวอารมณ์เนาะชอบไม่ชอบเกลียดไม่เกลียด เอ่อสุขทุกข์แล้วก็โกรธไม่โกรธเนี่ยก็คือ เอ่อระดับพระอนาคามีกับพระอรหันต์ก็จะเห็นเห็นอารมณ์ตัวนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่เป็นมันนะไม่เป็นนะอารมณ์เกิดขึ้นแต่ไม่มีการปรุงแต่งของสัญญาและสังขาร อันเนี้ยอธิบายเข้าใจง่ายนะ ถ้าปุถุชนระดับปุถุชนเนี่ยปฏิบัติจน มีสมาธิมากๆก็จะไม่เห็นภาพความคิดเกิดขึ้นนะก็จะไม่เห็นภาพความคิดเกิดขึ้นก็คือสมาธิมันตั้งมั่น ไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะตกลงไปนะ แต่เมื่อกำลังจิตของปุถุชนสูงมากขึ้นน่ะไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็จะแซงกำลังสมาธิ ที่เกิดขึ้นใหม่ ก็ประมาณนี้นะมันก็จะผลัดกันแซงนั่นแหละตัวสติกับตัวจิตเปลี่ยนกันแซงมาแซงกันไปแซงกันมา อันนี้เป็นอธิบายในหลักการปฏิบัติล้วนๆเลยนะ ไม่ได้มีทฤษฎีอะไรสักอย่าง <laughs> ถ้าเป็นระดับ ผู้ที่เข้าถึงพระอริยะฟังผมอธิบายเนี่ยไม่คัดค้านแน่นอนนะไม่คัดค้านเรื่องนี้แน่นอน <laughs> แต่พวกในตำราผมก็ไม่รู้ว่าเขาอธิบายแบบไหนนะ <laughs> ก็เห็นเถียงกันอยู่สำนักนั้นสำนักนี้เถียงกันเรื่องขันธ์ห้านั่นแหละ ก็ครับสำหรับผมเป็นเรื่องไร้สาระนะแต่ถ้าผมพูดเนี่ย ถ้าปฏิบัติถึงอ่ะไม่มีใครคัดค้านแน่นอนนะมันทำงานแบบนี้เนี่ยแหละ <laughs> มีสาระแล้วนะ <laughs> วันนี้ได้สาระแล้วหนึ่งนะ ยากเหรอคะโสดาบันทำไมผลสำเร็จน้อย ก็ มันแล้วแต่บุญวาสนานะแล้วแต่บุญวาสนาที่เคยปฏิบัติมานะถ้าปฏิบัติมาหลายภพหลายชาติ จนแบบชำนาญแล้วอ่ะมันก็ได้ง่ายๆก็มีนะ แต่ถ้า ปฏิบัติมาแบบ ยังไม่ถึงไหนนะมันก็ยาก <laughs> มันก็ยากเหมือนกันนะ ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะถ้าท่านปฏิบัติ บำเพ็ญเพียรมาครบหนึ่งอสงไขยเมื่อไหร่ท่านก็มีโอกาสได้เป็นพระอริยะเมื่อนั้นนะ ก็ถ้าแบบท่านท่านเอ่ออย่างที่มาฟังผมไลฟ์เนี่ยท่านปฏิบัติบำเพ็ญเพียรมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนนะหนึ่งแสนกัปนะหนึ่งแสนกัป ก็ให้ท่านบำเพ็ญเพียรเอกประมาณเก้าแสนกัปท่านก็จะได้เป็น สำเร็จเป็นพระอริยะอย่างแน่นอนนะอย่างแน่นอนนะ ของพวกนี้มันอยู่ที่เราเจริญสติภาวนานะสะสมไปเรื่อยๆนะ แล้วท่านจะไปถึงอย่างแน่นอนนะ ก็ต้องสะสมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ ไหนๆก็ได้เจอครูบาอาจารย์สอนแล้วเราก็ต้อง เอาเวลาไปปฏิบัติให้เต็มที่นะครับ